สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Happy Wheels ซึ่งวันนี้ภารกิจอันใหญ่หลวงของเราก็คือ การส่งลูกชายไปโรงเรียน และนี่ก็คือเด็กชายสีนวลลูกชายของผมเอง ผมมีหน้าที่ปั่นจักรยานไปส่งเด็กชายสีนวลทุกเช้า ไหนทักทายคนดูสิลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อสีนวลและผมก็อยู่ป.3/4 พ่อผมจะส่งผมไปโรงเรียนทุกวัน ผมรักพ่อ
สีนวลเราจะเริ่มการไปโรงเรียนณบัดนี้แล้วนะลูก ถึงแม้ว่าบ้านเราจะอยู่ไกลจากโรงเรียน แต่พ่อก็ยังมีความพยายามในการที่จะส่งลูกไปโรงเรียนถึงแม้ว่ามันจะยากลำบาก สีนวลลูกต้องเข้าใจนะ ถึงแม้ว่าการศึกษาในประเทศไทยมันจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่าพ่อก็จะใช้ความพยายามทั้งหมดในการปั่นจักรยานเนี่ยไปส่งลูกเพื่อที่ลูกจะได้มีไม่นะลูกลูกรู้สึก เจ็บหัวหรือเปล่า โอ้ไม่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 นะลูกอ้อ เพราะว่า พ่อรู้สึกเจ็บๆยังไงก็ไม่รู้นะสิ เอาละนะสีนวลถึงแม้ว่าบ้านเราจะห่างไกลจากโรงเรียนและเส้นทางในการไปเรียนของลูกเนี่ยมันก็จะแย่สักนิดนึง แต่ลูกก็ต้องทำใจนะเพราะเราอยู่ในประเทศที่กำลังจะเจริญแล้ว เห็นพ่ออย่างเงี้ยนะพ่อปั่นจักรยานตั้งแต่สมัยหนุ่มๆตอนไปจีบแม่ รู้ไหมว่าที่พ่อได้รับ skill ขนาดนี้มาเนี่ยวะเพราะว่าพ่อเนี่ยปั่นจักรยานยังไงล่ะดูซะก่อนเนี่ยลังกาเกียวหนึ่งรอบลูกก็ยังไม่ตกไปไหนพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราต้องปลูกบ้านให้มันห่างไกลความเจริญและมีเส้นทางในการไปเรียนได้อย่างยากลำบากขนาดนี้ ฮะ สีนวล นั่นลูกเป็นไรอ่ะ ลูกไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม ลูกอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่นะตอนนี้เราก็ได้มาถึงเส้นทางที่2ในการไปโรงเรียนแล้วนะสีนวลพ่อก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมเราจะต้องมาปั่นจักรยานแบบทุลักทุเล และดูนั่นสินั่นมันคุณครูอังคณาของลูกหรือเปล่า แต่ว่าคุณครูเขาเหลือแต่แขนแล้วล่ะลูกไม่เป็นไรนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพ่อก็ใช้ skill ในการปั่นจักรยานได้อย่างไม่เพียงพอ เดี๋ยวพ่อจะลองใช้ท่าแปลกๆในการไปเรียนดูนะลูกนะ โอเค รู้สึกว่าถ้าเราไม่มีแรงส่งเลยเนี่ยเราก็จะไปไม่ได้เนี่ยพ่อตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะลูกโอเค เพราะว่าเราน่าจะผ่านมันไปได้อย่างงดงาม โอ้คุณครูอังคณาสวัสดีครับ ไม่นะคุณครูคุณครูจะตายอย่างนี้ทุกรอบไม่ได้ โอเค เราน่าจะผ่านจุดนี้ไปได้อย่างง่าย เพราะว่าเดี๋ยวพ่อขอตั้งหลักนิดนึงนะลูก เอาละสีนวลลูกเตรียมพร้อมหรือเปล่า แต่ว่าอะไรมันติดอยู่บนหัวลูก ลูกไม่ดันหลังเพราะ พ่อว่าลูกน่าจะไม่ค่อยสบายใช่ไหมสีนวลพ่อว่าลูกโอเคนะ ลูกยังโอเคใช่ไหมสีนวลโอเคงั้น let's go ไปโรงเรียนกันต่อเลยลูกใครมันเอาหน้าไม้มาวางไว้แถวนี้พ่อรู้สึกเจ็บง่าม ตูดยังไงก็ไม่รู้ลูก พ่อเหมือนมีอะไรมาปักหัวแต่พ่อก็ยังต้องไปต่อเพราะว่า พ่อจะต้องไปบอกคุณครูที่โรงเรียนว่าลูกนั้นรู้สึกไม่สบายตัวโอเค ถึงแม้ว่าทางมันจะยากลำบากเนี่ยพ่อก็ยังมีความพยายามในการส่งลูก พ่อรู้สึกเหนื่อยลูกเอาละพ่อตั้งหลักได้แล้วพ่อรู้สึกอ้าว ไม่นะโรงเรียนเอ้า ก็ผ่านนี่หว่า อ๋อสีนวลพ่อเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านี่มันใช่ทางไปโรงเรียนหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะสีนวลเพราะว่าพ่อปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องถึงโรงเรียนลูกดูสักวันแหละแต่ว่าเพราะว่ามันทางมันแปลกๆหรือเปล่าลูกลูกแน่ใจแล้วนะว่า Google Map มันให้มาทางนี้เนี่ย เพราะว่าทางมันไม่น่าจะเป็นทางที่เราสามารถปั่นจักรยานไปได้นะลูกดูอย่างทาง ล่วงแล้วลูกโอเค สีนวล อย่างน้อยลูกก็ยังเหลือขาอีกขาหนึ่งใช่ไหมลูกโอเคลูกยังไปกับพ่อต่อได้พ่อละชอบความมุ่งมั่นของลูกเหลือเกินถึงแม้ลูกจะเหลือขาเพียงข้างเดียวอ้าวลูกพ่อกำลังจะชมลูกว่าลูกเหลือขาเพียงข้างเดียวลูกก็ยังอยากไปโรงเรียนทำไมลูกถึงทำตัวอย่างนี้ล่ะพ่อนี่รู้ พ่อกลายเป็นโกโก้ครันช์แป๊บนะลูกเดี๋ยวพ่อจะกลับไปรับลูกใหม่ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันใหม่นะลูก บางทีเนี่ยพ่อก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราจะต้องใช้ความพยายามในการไปโรงเรียนข นาด นี้นะเฮ้ยพ่อรู้สึกเหนื่อยมากเลยลูกการปั่นจักรยานนี่มันก็เหนื่อยอยู่แล้วนะปั่นจักรยานในที่จะไปโรงเรียนลูกเนี่ยมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกดูสิมันเอาเหล็กอะไรมาขวางทางปั่นจักรยานเนี่ยพ่อไม่เข้าใจจริงๆเลยรัฐบาลชุดนี้ทำอะไรกันอยู่ทำไมถนนหนทางในการไปเรียนของลูกมันถึงได้ลำบากขนาดนี้ พ่อเหนื่อยดูสิลูกดูมันทำทางที่มีแต่ดะ อาบ ลูกเอ้ย พ่อลูกต้องทำบุญให้เยอะกว่านี้นะพ่อแค่เอนตัวลงไปนิดเดียวเนี่ยลูกก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว พ่อว่าพ่อไปคนเดียวก็ได้ลูกเดี๋ยวพ่อจะไปบอกคุณครูให้นะว่าเราสองคนไม่สามารถไปถึงโรงเรียนได้จริงๆโรงเรียนลูกเนี่ยเข้าตั้งแต่8 โมงเช้าแต่ว่าพ่อเนี่ยต้องตื่นมาปั่นจักรยานไปส่งลูกตั้งแต่เที่ยงของอีกวันหนึ่งเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันไกลไปหน่อยไหมลูกจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะแค่ประมาณ1,000 กว่าโลพ่อเนี่ยปั่นจักรยานไปส่งลูกด้วยระยะเวลาที่แบบว่าข้ามวันกันเลยทีเดียวเพราะว่าเราบอกแม่ย้ายที่อยู่กันไหมหรือไม่ก็ย้ายโรงเรียนไปอยู่ใกล้บ้าน หรือว่าหนูอยากจะลองแบบว่าเรียนแบบโฮมสคูลดูไหมเดี๋ยวพ่อสอนเองพ่อเนี่ยจะสอนลูกปั่นจักรยานเป็นแบบอย่างเลยนะลูกนะ เราก็มาถึงจุดนี้กันแล้วนะลูกเพราะว่าเราก็มาไกลกันได้พอประมาณเดี๋ยวคุณครูอังคณาเนี่ยจะต้องภูมิใจในตัวลูกมากๆเลยดูซะก่อนพ่อรังกาเกียวได้อย่างสวยงามขนาดเนี้ยต้องไปถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมลูกโรงเรียนลูกเนี่ยมันก็ ก็ดีนะ แต่ว่าต้องตายทุกรอบเลยใช่ไหมเวลาชนะเนี่ยโอ้สีนวลลูกช่วยบอกพ่อทีเถอะว่านี่มันใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วพ่อรู้สึกว่ายิ่งเดินทางเนี่ยมันก็ยิ่งมีอันตรายอยู่เต็มไปหมดเลยดูสิลูกลูกพาพ่อมาถูกทางจริงๆใช่ไหมเพราะว่ามันไม่น่าใช่นะลูกไม่เป็นไรนะสีนวลถึงแม้เมื่อกี้เราจะพลาดเนี่ยเราก็เริ่มต้นกันได้ใหม่เสมอ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยพ่อไม่คิดว่าเราจะ ไปโรงเรียนได้ ดูสิลูกดูมันทำกับพ่อ ลูกเอ้ย เพราะว่าพ่อเริ่มใหม่ดีกว่าโอเคไม่เป็นไรนะสีนวลเราจะต้องเดินทางไปให้ถึงฝั่งฝันลูกลูกอย่าทำสำออยสิแค่โดนธนูปักหลังลูกเดียวเนี่ยทำเป็นร้องเหรอเอาน้ำลายไปป้ายเดี๋ยวก็หายนะของอย่างเงี้ยทางจุดนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะต้องขับช้านิดหนึ่งนะลูกโอเคแล้วทางนี้ล่ะ พ่อนี่ขาดสองท่อนเลยลูกเอ้ย ลูกจงจำไว้เลยนะว่าประสบการณ์เนี่ยจะทำให้เราแข็งแกร่งเสมออย่างเช่นเมื่อกี้เราโดน เราก็ยังโดนต่อไปลูกเพื่อรอบหน้าเราจะได้แข็งแกร่งเห็นไหมเห็นความเก่งกาจในการปั่นจักรยานของพ่อหรือยังลูกถึงแม้ไม่มีหัวเนี่ยพ่อก็ยังปั่นได้นะลูกภาพไม่หยุดอีกต่างหากแล้วท่าที่พ่อกำลังใช้ปั่นอยู่นี่เขาเรียกท่าเสือหมอบนะลูกคนธรรมดานี่ทำไม่ได้นะจะต้องเป็นเด็กแว้นมาก่อนดูนี่ ทำไมพ่อใช้ท่าเสือหมอบแล้วมันยังติดอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อจะพยายามแกว่งตัวลง มาเองนะลูกนะ ไม่เป็นไรเพราะใช้พลังงานจากก้นของพ่อเพื่อที่พ่อจะได้ ลงมาให้ได้ โอเคไปได้แล้วลูกพ่อใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีขาพ่อเนี่ยขาดไปข้างหนึ่งพ่อก็ยังรู้สึกว่าพ่อยังไปต่อได้ลูกพ่อยังมีความพยายามอยู่โอเคค่อยๆไปค่อยค่อย ค่อยค่อยไป โอเคผ่านแล้ว นี่มันช่างยากเย็นซะเหลือเกินถึงแม้ว่าพ่อจะเหลือขาแต่เพียงข้างเดียวเนี่ยพ่อก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะส่งลูกไปเรียนเพราะพ่อมองว่าการศึกษาเนี่ยมันสำคัญสำหรับลูกเสมอดูนะดูพ่อเป็นความพยายามเอาไว้เป็นแบบอย่างแล้วนี่อะไรเนี่ยใครมันเอา speed bump มาวางไว้อย่างนี้มีเป็นเลเวลซะด้วยแล้วไอ้ที่กระโดดไปกระโดดมานั่นมีดใช่ไหม บอกพ่อทีว่ามีดมันไม่ได้มีชีวิต พ่อกลัวเหลือเกินว่ามันจะมาเฉาะขาพ่อที่ขาดอยู่แล้วก็ขาดลิ้นออกไปเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะใช้ท่ายากในการข้ามขื่อนี่เองเตะมีดออกไปเลยเป็นยังไงล่ะ และแล้วขาของพ่อเนี่ยมันก็ได้สูญเสียเท้าไปเรียบร้อยแล้วนั่นรองเท้าพ่อใช่ไหมเนี่ยพ่อซื้อมาแพงนะลูก น่าทิ่ม สีนวลจำไว้นะการปั่นจักรยานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเอาละสีนวลเราก็มาถึงจุด speed bump กันแล้วพ่อคิดว่าลูกธนูที่ปักอยู่ตรงแก้มก้นของพ่อกับหน้าของลูกเนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันจะทำให้พลังงานในการปั่นจักรยานของพ่อเนี่ยมันเก่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเห็นไหมล่ะตอนนี้เราก็ข้ามเลเวล3มาได้แล้วและนี่ก็คือเลเวล4โอเคแล้วทำไมถึงมีลูกตุ้มมาอยู่แถวนี้กันได้นะพ่อก็ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยแต่ไม่เป็นไรพ่อคิดว่าถ้าพ่อมีแรงส่งที่มากพอพ่อก็จะสามารถข้ามไอ้ลูกตุ้มนี่ไปได้อย่างงดงามเห็นไหมลูกการที่มีธนูปักอยู่ตรงแก้มก้นพ่อเนี่ยมันไม่ได้หยุดยั้ง มีระเบิดด้วย นี่สีนวลพ่อรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยลูกจะทำตัวแปลกๆไปนะลูกไม่ค่อยพูดจาอะไรกับพ่อเลย เอ๊หรือว่าลูกไม่อยากไปโรงเรียนกันแน่ แต่ไม่ได้นะสีนวลเพราะว่าการศึกษาที่พ่อบอกเนี่ยมันคืออนาคตของลูกแล้วพ่อก็อยากให้ลูกเรียนจบสูงๆ เอาละนะสีนวลเราไปโรงเรียนกันต่อไอ้ของแบบนี้มันทำอะไรพ่อไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วพ่อรู้สึกว่าตรงนี้พ่ออาจจะต้องตั้งหลักนิดนึงนะลูกไม่ต้องเป็นห่วงนะพ่อจะใช้ศักยภาพทั้งหมดที่มีของพ่อในการปั่นจักรยาน ไม่เป็นไรสีนวล พ่อกลายเป็นดอกไม้ไฟไปแล้วลูก อ้าวถึงแม้ว่าสีนวลจะไม่สามารถมากับผมได้ในตอนนี้แต่ว่าผมก็คิดว่าผมควรจะเดินทางไปบอกคุณครูอังคณาที่โรงเรียนว่าสีนวลรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวผมก็จะไปเพียงลำพังแล้วก็อ้อไม่นะของอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้ผมแขนขาดได้เล็กน้อยแต่สปิริตในการปั่นจักรยานของผมไปหาคุณครูอังคณาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อยนี่คือท่าเหินหาวปั่นจักรยานในตำนานที่ผมใช้จีบแม่ของสีนวลแล้ว ผมก็ตุยอีกแล้วครับท่านผู้ชม อ๋อเส้นชัยมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ถึงแม้ว่าสภาพเราทั้งสองคนเนี่ยมันจะไม่สู้ดีนักสีนวลแต่ว่าพ่อคิดว่าการที่พ่อแขนขาดสองข้างเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่ไปกว่าลูกเลยที่ เอาขามาพาดคอพ่อทำไมลูกอ่ะพ่อจะไปแล้วนะลูก สมบุกสมบันกันทั้งพ่อทั้งลูกนี่แหละคือคู่ของเรา เราจะต้องเดินทางไปโรงเรียนเพื่อพบกับครูอังคณาให้ได้ลูกการศึกษาเนี่ยนะในประเทศเราเนี่ยมันสำคัญน่าแค่ไหนรู้ไหมหากลูกไม่มีใบปริญญาแล้ว ลูกก็จะไม่สามารถสมัครงานได้แต่พ่อคิดว่า เหมือนมีอะไรมาปักบนหัวพ่อพ่อก็พยายามจะปั่นจักรยานที่สุดแล้วนะลูกแต่พ่อไปต่อไม่ได้โอ้ไม่นะพ่อล่วงลงไปแล้วลูกจะไปไหนล่ะสีนวล กลับมาก่อนลูกพ่อตอนนี้พ่อกลายเป็นเศษเนื้อแล้วลูกเอ้ย เรากลายเป็นเศษเนื้อกันทั้งคู่แล้วสินะตอนนี้พ่อก็รู้สึกว่าเราน่าจะเดินผ่านจุดที่มันยากที่สุดของการไปโรงเรียนวัดหนองจอกมาแล้วล่ะลูกพ่อเสียแขนไปอีกสองข้างแต่ว่าไม่เป็นไรนะลูกทุกครั้งที่พ่อเสียแขนอ้าวมีลูกธนูปักที่ท้ายทอยพ่อได้ยังไงไม่เป็นไรแล้วนี่เขาเรียกว่าท่าเหินหาวนะลูกท่านี้พ่อถนัดมากเลยถึงแม้ว่าจะ เห็นไหมล่ะลูกเราถึงโรงเรียนได้แล้ว ดูเหมือนว่าเมื่อกี้มันยังไม่ใช่โรงเรียนที่แท้จริงของลูกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจะเดินทางต่อเองพ่อเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยคุณครูเขาจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงมาสายได้เป็นวันได้ขนาดนี้เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเราต้องเจอกับอุปสรรคมากมายใช่ไหมล่ะลูกพ่อ แต่รอบเนี่ยมันดูง่ายกว่ารอบที่แล้วนะพ่อว่าพ่ออ้าวสีนวลลูกจะไปไหนน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันลูกอย่าลืมเดินตามมานะพ่อแขนพ่อ โอเคไม่ใช่แค่แขนละนี่มันทั้งตัวเลยนี่นะ พ่อจะทำความเร็วอีกนิดนึงนะลูกเผื่อว่าลูกจะ ไม่เร็วพอสินะ ข้างล่างนี่ทำไมมันถึงมีแต่มีดได้นะพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันลูกนั่งดีๆลูกอย่ายืนอย่างนั้นสิเดี๋ยวมันจะอันตรายนะลูก เห็นไหมพ่อเตือนลูกแล้วนะ จักรยาน BMX ของพ่อเนี่ยมันถูกส่งต่อมารุ่นต่อรุ่นเลยนะนี่ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นโคตรพ่อโคตรแม่ทวดเลยนะลูกดูสิมันทำความเร็วได้ขนาดเนี้ยจักรยานธรรมดาทำไม่ได้หรอกนะลูกดูพ่อลังกาเกียวได้เก่งมากใช่ไหมล่ะลูก สีนวลถึงแม้ว่าลูกจะแขนขาดทั้งสองข้างนะนั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ลูกจะไม่ทำการบ้านส่งครูอังคณานะลูกจงทำซะในระหว่างที่ลูกอยู่บนจักรยานของพ่อ ไม่ต้องทำก็ได้ลูก สีนวลลูกพ่อพ่อคาดว่าครั้งนี้แหละเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ดูความเร็วที่พ่อทำสิถึงแม้ลูกจะได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยแต่ก็คงไม่เป็นไรมากใช่ไหมลูกพ่อจะทำความเร็วอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อเราจะได้ผ่านด่านได้ยังไงล่ะ เฮ้ยรอบนี้ไม่ตายเว้ยเฮ้ย โอเคตายก็ได้วะ